ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ สั่งซื้อได้ด้วยการจิ้มชื่อวิดีโอนี้
เข้าร้านนักประติดเพื่อสั่งซื้อ ติดต่อรวดเร็วด้วย ID LINE นักประติด Inbox Facebook ก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทรเว็บนักประติด เพจนักประติด ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มนักประติดเท่านั้น ขอเชิญรับชมคลิปต่อไปได้แล้วครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันกับรถมอเตอร์ไซค์ยกดัมนะครับ3ล้อ3ล้อดัม นะครับคันนี้นะครับเราก็ มา ดูการทำงานนะครับ เราจะใช้ ระบบเกียร์เฟืองท้ายเยื้องนะครับ เกียร์แล้วก็มีตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาดัดแปลงใส่เกียร์ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ต่อ ชุดเพลากลางนะครับ เกียร์ฝากสำหรับหมุนไฮดรอลิก แล้วก็ยังต่อไปใส่เฟืองท้าย นะครับ ที่มี slow อีก ชั้นหนึ่งนะครับ ที่ท่านเห็นนี่เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้เป็น slow นะครับ slow ชนเฟืองท้ายนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็นตัวเปิดปั๊มนะครับ เปิดปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกนี่เรา เป็นรุ่น น้ำมัน รุ่นหมุน รุ่นน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ไฮดรอลิก3ท่อนนะครับ ที่เราเอามาใช้กันนะครับ ในตอนนี้ ไฮดรอลิก3ท่อนนี้จะเป็นไฮดรอลิกที่ใช้น้ำมันในการดันนะครับ แล้วก็ต้องมีแรงกด 80 กิโลถึงจะกดลงนะครับ ถอยลงได้ด้วยน้ำหนักกด นะครับ ตรงนี้เราใช้แรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ ในการ ยกดัมนะครับยก ไฮดรอลิก นี่นะครับ นี่เป็นกระบอกขนาดใหญ่นะครับ3ท่อน กระบอกไฮดรอลิกตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ ชุดนี้เป็นถังน้ำมัน ถังน้ำมันที่ใช้ ใส่น้ำมันไฮดรอลิกไว้นะครับ ใส่น้ำมันไฮดรอลิก เพื่อใช้ในการขับดันกระบอกนะครับ โดยปั๊มไฮดรอลิก ตัวนี้ก็บอกยาวชักได้ยาวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราใส่กับ รถมอเตอร์ไซค์ นะครับ นี่นะครับเราให้ดูเราไปดูชุดขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนออกมาจากตัวเกียร์มอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิก พร้อมกับเกียร์ฝากนะครับ มีปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก เราก็ขับเคลื่อนจากตัวเกียร์ ส่งเพลามาที่ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ แล้วจากปั๊มไฮดรอลิกก็จะ ดันน้ำมันนะครับ ดันน้ำมันมาเข้าที่ตัว คันโยกนะครับ ตัวปั๊มนี่ปั๊มใหญ่พอสมควรนะครับปั๊มอยู่ด้านล่างขาวๆนะครับ ดูสภาพกำลังประกอบอยู่นะครับกำลังทำ นะครับ ตัวนี้เป็น ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ ปั๊ม จากปั๊มมาถึงตัวคันโยกนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกที่ใช้เพลากลางขับนะครับโดยผ่านเกียร์เฟืองท้ายผ่านเกียร์ที่จะไปขับเฟืองท้ายนะครับเรียกว่าแยกเอาพลังงานตรงกลางนะครับออกมา ใช้นะครับแล้วก็มีตัวปลดว่างด้านหลังนะครับปลดว่างเวลาจอด เพื่อเพลาตัวนี้จะทำงานหมุนอยู่นะครับ เพื่อปั๊มน้ำมันแต่รถไม่วิ่งนะครับ ตัวเพลา ที่จะไปหมุนเฟืองท้ายก็จะไม่ทำงานนะครับจะส่งพลังงานไปที่ปั๊ม ทำให้ปั๊มสามารถที่จะ ดันน้ำมัน เพื่อขับไฮดรอลิกได้นะครับขับเคลื่อนไฮดรอลิกให้มีแรงดันยก ดัม ขึ้นนะครับยกดัมทุกดินทุกของทุกหิน นะครับ ก็ เป็น อีกแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้งานนะครับตัวนี้ก็จะยุ่งยากในการติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง ติดปั๊มไว้ตรงกลางนะครับตรงเพลากลาง นะครับแล้วจากปั๊มก็จะส่ง เข้ายอยไปที่เฟืองท้ายนะครับนี่ดูปั๊มกันชัดๆครับ ปั๊ม นี่ก็มุมด้านในนะครับเป็นตัวปั๊มไฮดรอลิก ที่ต่อกับ ชุด น้ำมันนะครับชุดขับ ของเพลานะครับ ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับเราลองยกให้ดูนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว การใช้งานตรงนี้แรงยกจะสูงกว่าตัวไฟฟ้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใช้เครื่องยนต์ในการหมุนปั๊ม ดันน้ำมันขึ้นนะครับ เราใช้เครื่องยนต์ ต้องเร่งเครื่องนะครับตัวนี้ต้องเร่งเครื่องไม่ใช่ปั๊มไฮดรอลิกไฟฟ้า นะครับตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิก ขับน้ำมันนะครับ ตัวนี้เกียร์นะครับเกียร์ที่ต่อเข้ากับเครื่อง มอเตอร์ไซค์นะครับเกียร์ฝาก พอต่อเกียร์ฝากได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ส่งกำลังมาที่เพลากลางนะครับเพลากลางท่อนแรก นะครับ ส่งกำลังไปที่เพลากลางท่อนแรก ตรงเข้าไป ยัง จำปาเพลากลางแล้วก็มาผ่านตัวปั๊มนะครับ แล้วก็จากปั๊มก็ส่งผ่านไปที่ เกียร์ตัวนี้จะเป็น slow นะครับเกียร์ slow เพื่อไปขับเฟืองท้าย นะครับ พอปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ก็สามารถยกได้ถึง2ตัน นะครับ 2-3 ตัน 3 ตันนะครับตัวนี้รุ่น3ตัน ถ้าเป็นไฟฟ้าจะได้แค่2ตันนะครับ ตัวนี้ได้3ตัน ก็ใช้น้ำมันไฮดรอลิก แยกไว้ด้านนอกนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มเป็นตัวขับนะครับ ตัวไฮดรอลิกรุ่นพิเศษ3ท่อนนะครับตัวนี้ เราก็ นำมาติดตั้งเพื่อทดสอบแล้วก็จะได้มีเอามา สั่งเข้ามา pre-order สำหรับสมาชิก กลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ เรา ก็ เอามาให้ดูนะครับชุดปั๊มจะมีปั๊ม มีสาย control นะครับสาย control แล้วก็จะมีถังน้ำมันแยกนะครับ ตัวนี้จะมีประกอบกัน 2-3 ส่วนก็คือตัวถังน้ำมันตัวปั๊ม control แล้วก็ไฮดรอลิกนะครับ ตัวถังน้ำมันก็จะเป็นถังขนาดประมาณ 9 นิ้ว 10 นิ้วคูณ 10 นิ้วหนา 2 นิ้วครึ่งนะครับใส่น้ำมัน นะครับน้ำมันไฮดรอลิก ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะทดลองทำไว้ใช้งานนะครับตัวนี้เราก็ ทำให้ดูเลยนะครับสำหรับกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ เราก็เป็นนักประติดประต่อนะครับ มาจากนักประดิษฐ์อีกทีหนึ่งนะครับประติดประต่อทำให้เป็นเรื่องเป็นราวทำให้สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็นำมาฝากกับเพื่อน FC เพื่อนสมาชิก ชาว นักประดิษฐ์นะครับแถมอีกนิดนึงครับตรงนี้เป็นตัวเล็บเหยี่ยวนะครับเขี้ยวเล็บเหยี่ยว แล้วก็มีคันชักคันโยกนะครับ เพื่อมากด เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับลงนะครับ ปล่อยลงนะครับดูคันโยกตัว L ตัวนี้นะครับเขาจะมากดแล้วก็ดูเล็บเหยี่ยวด้านขวานะครับเขาจะล็อก ทำหน้าที่ล็อกไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองยกให้ดูใหม่นะครับอันนี้ ปั๊มก็จะเป็นการเปลี่ยนทางปิดน้ำมันนะครับ เปลี่ยนทางเดินน้ำมันแล้วก็เร่งเครื่องนะครับนี่นะครับพอเราเร่งเครื่องปุ๊บ ตัว ปั๊มไฮดรอลิกก็จะทำหน้าที่ปั๊มน้ำมันอัดเข้าไปในกระบอกนะครับ ตัวเขี้ยวตัวนี้ก็ปล่อยนะครับ เขี้ยวตัวนี้ปล่อย พอปล่อยออกมาปุ๊บไอตัวฝาหลังก็จะเปิดได้นะครับ ฝาหลังก็จะเปิด นะครับเขี้ยวจะมีสองด้านนี่ฝาหลังเปิดเทดินนะครับ เทดินเทหินออกไปนะครับพอเทดินเทหินออกไป เรียบร้อยนะครับปิดที่ได้ยินเสียงรถดำดังปั้งปั้งนี่พอลงปุ๊บเล็บเหยี่ยวก็จะมาปิดล็อกไว้นะครับแกะยังไงก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่าแรงกดน้ำหนักเยอะนะครับแล้วเราก็มีตัวบนเปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดฝาบนได้นะครับ เปิดเพื่อใส่ของวางของอเนกประสงค์นะครับกระบะอเนกประสงค์ตรงนี้เป็นทั้งดำเป็นทั้งเปิดท้าย ใส่ของนะครับ เราก็ทำให้เห็นว่ามันสารพัดประโยชน์ แต่ว่าการที่จะเป็นสารพัดประโยชน์นี่ก็จะเป็นเรื่องของความ เพิ่มต้นทุนนะครับตัวนี้เป็นเพลากลาง อันนี้เป็นเพลาข้างนะครับเพลาข้างรุ่นใหญ่5น็อต5ตัวตัวนี้จะหาล้อในเมืองไทย ยากหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ ส่วนมากเราจะใช้เพลา 4รูกันนะครับ4รูจะหาล้อในเมืองไทยได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ก็เป็นสภาพ การประกอบสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับรถ เราใช้เวฟ125มาใส่นะครับ ใช้รถ Honda Wave 25 มาใส่นะครับ มาดัดแปลง นะครับ110ก็ได้125ก็ได้นะ ตรงนี้เราก็ มีคันโยกให้ดูหลายอันนะครับตัวนี้เป็นตัวยกไฮดรอลิกนะครับ เพราะถ้าเป็นระบบน้ำมันแบบนี้ก็ต้องมีตัวยกและตัวนี้จะเป็นเกียร์ slow นะครับเกียร์ slow ชุดหลังนะครับชุด slow หลัง ชุด slow ด้านหลังนะครับดึงตัวนี้เพื่อให้เกิด slow นะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโยกเกียร์ สำหรับปลดล็อกปั๊มไฮดรอลิกนะครับให้ทำงานกับไม่ทำงานนะครับเวลาวิ่งเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราก็ปิดฝานะครับล็อก
ล็อกหู ฝาเหมือนรถบรรทุกทั่วไปนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจ สั่งซื้อได้ด้วยการจิ้มชื่อวิดีโอนี้
เข้าร้านนักประติดเพื่อสั่งซื้อ ติดต่อรวดเร็วด้วย ID ไลน์นักประติด Inbox Facebook ก็ได้นะครับ ไม่ตอบข้อความในเว็บเพจ ดูเบอร์โทรเว็บนักประติด เพจนักประติด ราคาโครงงานไม่เอาประกัน ศูนย์ซ่อมอะไหล่แท้ รับเฉพาะของในกลุ่มนักประติดเท่านั้น